ห้องเรามีคนนะสี่สองคนเหรอ ใช่ไหม
ครับผม
แปดโมงสี่เอ็ดแล้วอาจารย์หมุนเช็คชื่อก่อนเลยห้าคนแรก วันนี้จะสุ่มหมุนเช็คชื่อไปเรื่อยๆนะ ระหว่างที่สอนก็เช่นกัน อ่ะเลขที่สามสองอยู่ไหม สายสองธนพงศ์
ครับ
สองอยู่ ชื่อแล้ว สามห้าอยู่ไหม สามห้า ปานชีวา
อยู่ค่ะ
ห้า สามคนอีกสามคน อ่าเลขที่สิบสาม
อยู่ครับ
พัส เนาะ สองคน สามสิบเอ็ด
ครับผม
สิบคนสามเอ็ด สุดท้าย เลขที่หก
มาครับ
เข้าใจ ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะ ร้อย ก็เดี๋ยวระหว่างสอนอาจารย์ก็จะมาเช็คชื่อเป็นระยะระยะ เพื่อเช็คว่าพวกเธอยังอยู่กันใช่ไหม ประมาณนั้น ก็ วีคที่แล้ว เธอเรียนเรื่องการต่อมอเตอร์ผ่านรีเลย์ กับทางหมุนไปแล้วถูกไหม ใช่ไหม
ครับผม
บางคนยังลืมอยู่ ว่าอาทิตย์ที่แล้วเรียนอะไรกันไป นี่ อาจารย์ record วิดีโอที่บันทึกการสอนย้อนหลังไว้อยู่ เธอสามารถเข้าไปดูได้น่าจะ เอ่อ อันเนี้ย ตัวเนี้ยคือวิดีโอที่สอนครั้งก่อนเธอไปดูย้อนหลังได้ว่าครั้งก่อนเพื่อนเรียนอะไรกันไปบ้าง แล้วก็มีงานอะไรที่ทำส่งบ้างก็ไปลองดูย้อนหลัง เนื้อหาก็จะเป็นเรื่องของพอร์ตดิจิตอลการใช้งานพอร์ตดิจิตอล ส่วน week นี้เนี่ย ถึงแม้มันจะเขียนว่าพอร์ตดิจิตอลก็จริงแต่เนื้อหาจะเกี่ยวกับ การเขียนโปรแกรมพอร์ตอนาล็อกนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพอร์ตอนาล็อกเอาใช้ทำอะไรได้บ้าง แล้วก็สามารถเขียน ควบคุมอะไรได้บ้าง กับพอร์ตอนาล็อก อ่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนเดี๋ยวอาจารย์จะให้เธอดูตัวอย่างโครงงาน เธอดูกันไปหรือยังตัวอย่างโครงงาน ของ งานที่ใช้ การควบคุมด้วย Arduino ดูไหมยัง นะ ดูไหมยัง
ยังครับ
ยังไม่ได้ดูครับ
งานที่เกี่ยวกับโปรเจกต์ Arduino นะเดี๋ยวจะแชร์เป็น YouTube ให้ ให้เธอดูเพื่อเกิดแรงบันดาลใจในการ มองว่าเฮ้ย Arduino มันมันไม่ใช่แค่ว่าแบบเรียนไปเล่นๆแค่ควบคุมแค่มอเตอร์ควบคุมแค่ servo ไฟกระพริบกดปุ่มนั่นนู่นนี่ แต่ถ้าเกิดเธอประยุกต์ใช้ดีๆเนี่ย Arduino โปรแกรมที่เราเขียนอยู่เนี่ย C plus plus ในการ control บอร์ดตัวเล็กๆเช่นนี้ มันสามารถทำได้หลายอย่างเลยแล้วก็ เอ่อรูปแบบที่มันนำไปใช้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับจินตนาการของ คนที่จะนำไปเขียน โปรแกรมเลยว่า ต้องการให้มันทำงานในลักษณะใดอ่ะไปดูกัน เห็น YouTube ไหม เห็นใช่ไหม
เห็นครับ
Subscribe to M S Experiment channel and press the bell icon to never miss our video.
อ่า เป็นไงสุดยอดไหม สุดยอดไหม Arduino หลับกันหมดแล้วมั้ง
เป็นโคตร
เธอสังเกตดูแค่ servo อย่างเดียวเนี่ย servo แบบอย่างเงี้ยที่อาจารย์ถืออยู่เนี่ย สามารถทำอะไรได้เยอะแยะเลยเห็นไหม ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นมอเตอร์เสมอไป เพราะฉะนั้น เวลาที่เธอจะทำอะไรสักอย่างด้วยบอร์ดตัวนี้เนี่ย เธอก็ต้องคิดแล้วแหละว่า จินตนาการของเธอเธออยากจะให้บอร์ดตัวนี้มันทำงานเป็นอะไรเป็นของชนิดไหน เพราะว่าเธอเห็นไหมล่ะอุปกรณ์ที่เขาเอามาสร้างอ่ะก็ซ้ำๆเดิมๆก็คือ servo ถูกไหมและที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของโครงสร้างแล้วว่าจะออกแบบดีไซน์ให้ servo มันทำงานในลักษณะใด บางบางชิ้นงานบางคลิป ก็ ออกแบบให้ servo เป็นหุ่นยนต์งูเห็นไหมก็ออกแบบข้อต่อต่างๆให้มันเยอะให้มันเลื้อยแล้วก็ให้ขยับ servo ไปมา ตัวข้อต่อเหล่านั้นก็จะเลื้อยตามแรงของมัน บางทีก็เป็นหุ่นยนต์ที่กระดึบตามพื้นเห็นไหมสามารถขยับได้ทุกพื้นเลย ก็อันนั้นก็เป็น servo อีกตัวหนึ่งที่เอาไป control ตรงช่วงแขนมันที่มันแขนขยับอย่างเงี้ยขยับไปมาไปมาได้ ก็คือ servo เหมือนกันหรือแม้แต่ตัวคัดแยกเม็ด เอ็ม แอนด์ เอ็ม เห็นไหมใช้เซ็นเซอร์ตัววัดสีจับค่าสีตัวหนึ่งพอเช็คค่าสีได้ระยะเท่าไหร่ปุ๊บ servo ก็จะทำหน้าที่ในการคัดคัดออกมาว่าจะให้อยู่ในรางไหน อยู่ในรางไหนนั่นคือสิ่งที่ servo สามารถทำได้ สิ่งที่ Arduino สามารถที่จะทำได้เพราะนั้น ขีดจำกัดของมันเนี่ย มันอยู่ที่ตัวผู้ใช้ แล้วแต่ว่าผู้ใช้ งานบอร์ดตัวนี้มีขีดจำกัดขนาดไหน ขีดจำกัดในที่นี้ของอาจารย์ก็คือรูปแบบของจินตนาการ ถ้าเธอไม่ได้ปิดกั้นทางจินตนาการว่าเฮ้ย ตัว บอร์ด controller เนี่ยมันต้องขับแค่มอเตอร์นะมันต้องขับแค่รีเลย์นะ เธอก็คิดคิดงานที่มันหลากหลายได้ที่มันซับซ้อนได้ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องตากผ้าอัตโนมัติเครื่องตากปลาอัตโนมัติหรืออะไรหลายๆอย่างที่ มันมีอยู่แล้วยังไม่มีคนทำ หรืออาจจะทำไปแล้วแต่ว่าเธอสามารถทำให้มันดีขึ้นได้กว่าเดิมหรือว่าต้นทุนต้นทุนถูกกว่าเดิม นั่นคือจุดประสงค์ของ การนำบอร์ดที่เป็น Scale Application เหล่านี้ไปใช้งาน ต้นทุนถูกแต่ประสิทธิภาพการทำงานเหมือนกับของที่มีราคาแพงอย่าง เอ่อที่เป็นเกรดอุตสาหกรรมพวก พี แอล ซี อะไรเงี้ย แต่ว่ามันดีไหมดีไหม คิดว่าไง คิดว่าไงดีไหม ผมรอเช็คชื่อหน่อยกว่าเนี่ยแบบนี้ เดี๋ยวหลับ ไม่ที่เจ็ดอยู่ไหม
อยู่ครับ
อยู่ครับ
อยู่แล้วก็ไม่ยอมตอบ
อาจารย์เลขที่เท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดอยู่ครับ
อ่า เฮ้ย เจ็ด อีกแค่สี่คน อ่ะเลขที่สิบห้าถูกไหม สิบห้า
อยู่ครับ
รัก
ครับ
สามคน เลขที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ถูกไหม
ครับ
ภูกิจอ่ะ
อยู่ครับ
ยี่สิบสี่อยู่นะ อ่ะ สองคน เลขที่ออก เลขที่เจ็ดอยู่ไหม
อยู่ครับอาจารย์
ใช่ การหมุนสปินในช่วงเช้า เลขที่หกอยู่ไหม ยี่สิบหกยี่สิบหก กิตติทัศน์อยู่ไหมกิตติทัศน์
อยู่ครับ
อ่าอยู่ ก็เดี๋ยว วันนี้ เราจะไปดูเรื่องของ servo กัน servo หรือ มอเตอร์ที่มันมีเกียร์ทดอยู่ภายใน servo ตัวนี้ เคยเห็นใช่ไหม รู้จักกันใช่ไหม servo คืออะไรเนี่ยตัวเนี้ย เคยเห็นไหม หืม
เคยครับผม
อ่า เห็นกันบ่อยใช่ไหม แต่ว่ามีหลายอย่างเกี่ยวกับ servo ที่หลายคนยังไม่รู้เดี๋ยวอาจารย์จะบอกถึงเทคนิคปัญหาและการเอาไปใช้งานต่างๆที่หลายคนไม่รู้นะ แล้วก็มองข้ามไป มันเป็นสิ่งสำคัญด้วยอ่ะ ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับตัว servo เนี่ยอาจารย์อยากให้เธอรู้จักกับบอร์ดนี้ก่อน นี่เห็นไหม ให้ทายว่ามันคือบอร์ดอะไร ลองทายกันสิบอร์ดอะไร
ที่อยู่ด้านบนยูโน่อาจารย์
อ่ามันมีชื่อไหม บอร์ดที่อยู่ด้านบน Uno เนี่ย
มีมี
เธอว่ามันชื่ออะไร ฮะ ชื่ออะไร ตัวนี้
บอร์ดชิลครับ
อ่ามันคือ shield board โดย shield board หน้าที่ของมันเนี่ยเราจะเอา มันไปใส่ใน Arduino ที่อยู่ด้านบนเพราะว่าบอร์ด shield เนี่ย ข้อดีของมันคือมันจะมี pin เท่ากับขาจำนวนของ Arduino เลย pin ที่เราไปเสียบ เวลาที่เราประกบ เข้าด้วยกันเนี่ย มันจะทำหน้าที่เหมือนจ้ำสายให้เราที่ด้านบนเห็นไหมข้างบนจะเป็นจุดจ้ำสายทั้งหมดเลย เนี่ย เดี๋ยวจะนะจะได้มองเห็น อ่าไปเลยเข้าน้ำเลย เนี่ย ถ้าเกิดว่าเธอดูดีเห็นไหม มันจะมี port ที่เหมือนกับ Arduino แต่ว่าบอร์ดชิลตัวนี้เนี่ย มันจะมีขาที่เรียงกันคือไฟกาวตรงนี้ อ่า เนี่ยฝั่งเนี้ย เนี่ยเห็นไหม มีไฟมีกาวเนี่ยเรียงกันไปเลย แล้วก็เป็นเบอร์ขาที่เป็นฝั่งของอนาล็อก อ่า ทีนี้ถ้าเกิดเราจะหยิบมาใช้เนี่ย เราก็เอามาประกบคู่กับตัวบอร์ดที่เป็น Arduino ได้เลย ลองมานะ เล็งขาสล็อตให้มันตรงกัน จากนั้นก็เสียบเข้าไป เวลาตรงกันจะประกบกันพอดี สองฝั่งประกบกันพอดี อ่าอาจารย์เสียบเข้าไปปุ๊บ ตอนนี้ จุดจ้ำต่างๆของอาจารย์ก็จะมีเยอะขึ้น อาจารย์จะมีไฟมีกาวอยู่ภายในบอร์ด ทำให้อาจารย์ทำงานง่ายขึ้นเยอะเลย อ่ะ ถ้าสมมุติว่าอาจารย์ต้องเขียนโปรแกรมทดสอบในการ sweep ค่า ทดสอบ servo ตัวนี้ อ่ะไปดูกันนะ คือ ใน Arduino เนี่ยมันมีโปรแกรมที่ใช้ในการทดสอบ อุปกรณ์อยู่แล้ว เธอไม่ต้องกลัวว่าแบบเฮ้ย ถ้าจะเขียน servo เราควรจะเริ่มจากอะไรอ่ะถ้าเกิดเริ่มจากหน้าเปล่าเธอก็ไปที่ไฟล์ example ไปที่ servo มันจะมีคำสั่งเอ่อ knob กับ sweep ไอ้คำสั่งสองตัวเนี้ย มันจะใช้ดูการทำงานของ servo ว่า servo ทำงานได้ปกติไหมอ่ะอาจารย์จะใช้ตัว sweep นะ เพื่อดูการพอดค่าจาก
เอ่ออาจารย์แชร์หน้าจอด้วยครับ
อ้าวอาจารย์ลืมแชร์ นี่นะ ปกติแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าอาจารย์เริ่ม เปิดโปรแกรมโนมาเนี่ย เธอไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ย เขียน servo ต้องเริ่มจากอะไร เวลาที่เธอโหลด library ของ servo มาใช้งานเนี่ย มันจะแถมตัว โปรแกรม example ให้ด้วย เธอเข้าที่ไฟล์ ไปที่ example จะมีไฟล์ที่เกี่ยวกับ servo อยู่เห็นไหม ตัว library ของมัน จะมีสองตัวคือ knob กับ sweep ในที่นี้อาจารย์เลือก sweep มานะ ไอโปรแกรม example ตัวนี้มีประโยชน์ยังไง มีประโยชน์ก็คือเอาไว้ดูว่า servo ที่เราสอนใช้งานเนี่ยใช้งานได้จริงไหม โดยที่เป็นการแสดงผลตัวอย่างการทำงานที่ไม่ซับซ้อนเข้าใจง่าย แต่อาจารย์จะอธิบายให้ดูตามบรรทัดเลยนะ ลบคอมเมนต์ออกก่อนได้ไม่งงว่าโปรแกรมมันอยู่ส่วนไหนกันแน่ คอมเมนต์ออกไปหมด อันนี้คือมันจะพลอตจากซ้ายไปขวา สังเกตดูว่า เวลาที่เราจะ plot servo เนี่ย หรือเรียกใช้งาน servo เราต้อง include library มันมาก่อนถูกไหมบรรทัดนี้ include ตัว library มาจากนั้น เราก็ประกาศใช้ให้ไอ ชื่อของ servo เนี่ย เป็น ชื่อชื่อหนึ่งที่ สามารถเรียกใช้งานได้ ง่ายอ่ะเราก็ประกาศเป็น servo ก็คือ my servo ให้มันเป็นชื่อ my servo เวลาเรากล่าวถึง my servo เนี่ยก็หมายความว่าเราใช้งานฟังก์ชันของ servo servo ตัวนี้ servo dot h อ่าเราก็ ใส่ตัวแปรไว้ค่าค่าหนึ่งเป็น pos เท่ากับศูนย์ค่านี้จะใส่ไปแล้วก็ได้เป็น i ก็ได้เป็น z เป็น x เป็น b เป็น c ก็ได้ มันคือชื่อชื่อที่เราประกาศว่าเฮ้ย มันแทนค่าเป็นค่าเท่านี้นะ อ่าแล้วก็เข้ามาใน void setup ในลูปของการประกาศขาใช้งานเนี่ยเราก็จะบอกว่า ไอ้ขาที่ชื่อว่า my servo เนี่ยมันต่ออยู่ที่ขาเก้าเพราะนั้นเวลาต่อโปรแกรมตามเราก็จะต้องเสียบ servo ตัวนี้เนี่ย เข้าที่ขาเก้า ซึ่ง servo เนี่ยมันจะมีสามสายน้ำตาลแดง เอ่อส้ม สายน้ำตาลเนี่ย ถ้าเกิดเธอไปดูตามสเปคแล้วเนี่ย สมมติว่าไม่รู้นะว่าสายเส้นไหนต้องต่อไงเธอก็ เข้าไป search รูปว่า servo แต่ละตัวเนี่ย มันจะมีสายต่อใช้งานอะไรบ้างถ้าเกิดเธอ พอจะจำได้คร่าวๆนะสีแดงเนี่ยอย่างที่เราคุ้นชินกันว่าสีแดงมันต้องเป็นไฟถูกไหม servo ใช้ไฟห้าโวลต์ แล้วก็จะเห็นได้ว่า เวลาที่เขาต่อเนี่ยอาจารย์จะพยายามหารูป schematic ให้ดูนะ มีแต่รูปที่ต่อแล้วหมดเลยอ่ะ นะ พยายามหาอยู่ หาใช้งาน schematic อ่า อ่าทำไมรูปมันไม่ค่อยมีเลย อ่า รูปนี้น่าจะพอได้อยู่ ไม่ใช่ รูปไหน นี่นี่รูปนี้ เห็นไหมว่า อ่านักแคป แล้วก็ไปให้ดูในโปรแกรมหนึ่งจะได้เห็นชัดๆดูนะ สังเกตเห็นไหมว่าตัว servo เนี่ย มันจะมีโครงสร้างที่ ไม่ซับซ้อนอย่างที่เคยคิด เพียงแต่ว่ามันใช้ระบบของ เฟือง เข้าไปทำงานร่วมกับตัวมอเตอร์ เพราะฉะนั้นตัวมันเองเนี่ยมันก็จะมีสามสายเสมอ คือต้องมีไฟเลี้ยง มีกาว ในที่นี้ก็คือสายดำสายแดงเป็นระบบไฟของมัน ส่วนสัญญาณของมันเนี่ยที่เราป้อนมันเหมือนกับขาพัน พี ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ยของมอเตอร์ ตัวเนี้ย อาจจะเป็นสีเหลืองหรือสีขาวก็ได้เช่นนี้ สีเหลืองสีขาว อ่าสีน้ำตาลสีดำเนี่ย มันก็จะเป็น สีของสีกาว แล้วก็ภายในเนี่ยมันก็จะมีวงจรเล็กๆตัวหนึ่งที่ ใช้ในการควบคุม สัญญาณตัวเนี้ย สัญญาณตัวสีเหลืองเนี่ยเส้นเนี้ย แล้วเวลาที่มันเข้ามาเสร็จปุ๊บมันก็จะไปพอต ตัวความเร็วของมอเตอร์ กับตัวต้านทานทำให้ รูปแบบของ กระแสที่วิ่งไปจ่ายที่มอเตอร์เนี่ย ทำงานตามความต้านทานที่อยู่ภายในตัวมัน โดยเวลาที่มันทำงานเนี่ยมันทำงานผ่านเฟืองตัวนี้เป็นหัวใจสำคัญ มอเตอร์ไม่ได้หมุนเป็นแกนแบบ หกสิบ สามสิบ เก้าสิบ นะแต่มอเตอร์จะหมุนที่ความเร็วรอบต่างๆแกนตัวนี้มันก็จะทำหน้าที่ในการ เหมือนกับโชว์ว่า อ่ะมันหมุนมาที่ระยะนี้เท่านี้เท่านี้แล้วที่การหมุนความเร็วรอบต่างๆที่แตกต่างกัน อันนี้ก็คือโครงสร้างของตัว servo ภายใน เคยเห็นไหมเนี่ยโครงสร้างของมันอ่ะ